ก่อนอื่นเลยครับต้องขอขอบคุณทุกท่านฮะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันในวันก่อนที่โพสต์ลงไปฮะมันก็มีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อ <laughs> อ่านคอมเมนต์แล้วก็เบื่อเบื่อแต่ก็ลืมมองไปฮะว่ามันยังมีคอมเมนต์ดีๆอีกมากมายมากกว่าคอมเมนต์ที่อ่านแล้วรู้สึกแย่นะฮะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยที่ทำให้เกิดดราม่านะครับอ่ะวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อผมอาจจะต้องปรับมุมมองใหม่ในการอ่านคอมเมนต์นะฮะก็คือปล่อยวางบ้างนะอันไหนดีก็ขอบคุณอันไหนไม่ดีก็อาจจะเฉยๆนะฮะซึ่งยังไงก็แล้วแต่ครับต้องขอขอบคุณมากฮะที่ให้กำลังใจและก็ทำให้เราอาจจะคิดได้ในบางทีที่มันอาจจะมีความรู้สึกอื่นๆมาแทรกจนคิดไม่ออกนะฮะ และในรอบ 1-3 ครับเป็นเอทร็อกมานะฮะตอนแรกหยิบเอทร็อกมาตอนนี้ก็หยิบนักสู้มาอีก2ตัวไอเทมเมื่อกี้ไม่มาฮะมีแต่เงิน และไอเทมชิ้นต่อไปฮะที่เราได้มาก็เป็นน้ำตาเลยครับยังไม่รู้ว่าจะเล่นทีมอะไรเลยเหมือนกันนะฮะไม่มีแผนอะไรมากมายก็นะตามตัวที่มาเหมือนเดิมฮะ และก็ออกมาเป็นบรรเทากันอีกแล้วนะครับบรรเทาผมเล่นบ่อยมากเลยฮะก็หวังว่าจะยังไม่เบื่อกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปบรรเทาสักขั้นนึงก่อนจริงๆก็ดองลักสู้ไว้นะฮะแล้วก็มีอัศวินมาเป็นนาวติลุสต้องการ2บาทแต่ก็ไม่รู้จะขายอะไรฮะลิซานด้าก็มาทำเป็นฟื้นฟูได้นะฮะ ซึ่งก็คิดอยู่นานนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขายวลาดไปแล้วกันฮะแล้วก็เวอร์วิกเอาเงินมาซะงั้นขายเร็วไปหน่อยฮะไม่งั้นนี่คือ มันก็จะมีลุ้นไปทางฟื้นฟูอยู่เหมือนกันฮะแล้วตอนนี้เอทร็อกมาและลิซานด้ามาอีกตัวหนึ่ง ดูแล้วนักสู้ไม่ได้ไปแน่นอนฮะกากัสขายไปแล้วก็เตรียมไว้สำรองไว้คือเจ้านรกนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ยังไงอาจจะไปทางอัศวินก็ได้ฮะตัวต่อไปซึ่งก็จะไปคู่กับลีวาน่าฮะและเดี๋ยวป๊อปปี้มาก็อัศวินได้เหมือนกันนะฮะลิซานด้าไม่แน่ใจว่าจะได้ปั้นหรือเปล่า ไอเทมในรอบนี้ฮะมีเป็นผ้าคลุมแบบเงานะครับและก็เข็มขัดยังไม่มีผ้าคลุมแบบเงาก็ไปคู่กับเอทร็อกที่ใส่ผ้าคลุมธรรมดาอยู่ฮะก็ทำให้เอทร็อกนี้ถึกขึ้นได้เหมือนกันฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ปั้นหรือเปล่าเดี๋ยว save ฮะเอามาเป็นเข็มขัดธรรมดาก่อนนะฮะแล้วก็ลิซานด้ามาเป็น2ดาววลาดขายทิ้งไปต้นเกมนะฮะไม่งั้นก็อาจจะไปฟื้นฟูซึ่งตอนนี้ก็มีป๊อปปี้มาฮะเป็นเจ้านรกผสานสำรองของเรามานะฮะและเดี๋ยวไปดูคนอื่นนะฮะเล่นอะไรกันบ้างครับเหมือนว่ามีเจ้านรกอยู่ทีมหนึ่งนะฮะแต่บรรเทาไม่มีกองทหารก็เหมือนว่าจะไม่มีนะฮะวันนี้ถ้าเอทร็อกไป3ดาวเนี่ยอาจจะทำกองทหารสักขั้น2ขั้น มากันในรอบ 2-2 ฮะตอนนี้ลงมาเป็นอูเดีย2ดาวฮะที่เหลือยัง1ดาวอยู่ฮะอาจจะไปทางหวนคืนก็ได้นะซึ่งฝั่งเราครับก็บรรเทาขั้นหนึ่งแล้วนะฮะก็ได้เปรียบกว่าฝั่งเขาไม่มีประสาทนะฮะมีแค่อูเดีย2ดาวรอบนี้ชนะไปฮะเอทร็อกยืนไหวฮะตีดูดเลือดได้ ลีโอน่าฮะเป็น2ดาวครับเครดก็2ดาวนะฮะเจ้านรกก็ไปได้เหมือนกันแต่บรรเทานี่2ดาว2ตัวนะฮะฟื้นฟูนี่ก็มาเป็นวลาดอ่ะเดี๋ยวเอาลิซันด้าไปช่วย damage หน่อยแล้วกันนะฮะ และในรอบนี้ครับก็เจอกับเจ้านรกฮะซิกนี่ item จัดเต็มแล้วนะฮะก็คือตายเกิดได้ปาเร็วด้วยมีเป็นอัศวินขั้นหนึ่งนะฮะโดยเอาป๊อปปี้มาคู่กับเทรสนะทั้งทีมนี้ก็ได้เกราะป้องกันมาหน่อยหนึ่งเทรสดึง Syndra ไปฮะ Syndra ยัง1ดาวอยู่นะฮะแต่ skill ก็ดีอยู่ลิซันด้าตอนนี้ตีฟรีไปตีใส่เคนเนนแนวหน้าเราก็มีเอทรอกครับแทงอยู่ฮะโอ้โหเรียบร้อยตายเกิดได้ก็จริงแต่ damage ไม่ถึงนะฮะฆ่าเอทรอกไม่ได้ชนะไป มากันที่รอบเลือก item นะฮะเลือกเป็นคนสุดท้ายเลยนะฮะ item นี้น่าจะไม่ได้เลือกนะ ผิดคาดอยู่เหมือนกันฮะได้เลือกครับคือเหมือนว่ามี AFK เยอะนะฮะแล้วเราก็หยิบมาเป็นธนูครับเอาไปคู่กับเสื้ออาจจะได้เป็นไททันนะฮะ หลังๆวันนี้คือผมชอบทำไททันมากเลย <laughs> เอามายืนให้วลาดก็ทำไททันให้ลิโอน่านี่ก็น่าจะต้องทำนะฮะและตอนนี้ก็มี Syndra มามีป๊อปปี้มาไปทางเจ้ารกก็ได้นะฮะหรือว่าไปทางฟื้นฟูก็ได้บรรเทานี่ก็ไปคู่กับอัศวินก็ได้ฮะอัศวินตอนนี้เรามี3ตัวแล้วนะครับไปดูทีมชาวบ้านเขาก็มีเจ้านรกอยู่ทีมหนึ่งนะฮะอ่ะอาจจะไม่ได้ทำนะเจ้านรก ก็จะเล่นทีมที่เราพอจะเล่นได้ในตอนนี้ก่อนฮะก็บรรเทาเนี่ยแหละฮะแล้วก็ฟื้นฟูลองลงมาถ้าวลาด2ดาวก็อาจจะได้ไปทางฟื้นฟูนะครับอ่ะรอบนี้เจอกับปะทะมีเป็นรุ่งอรุณขั้นหนึ่งฮะนิดาลี่มาล้วง Syndra ฮะแต่ไปลิซันด้านี้ก็น่าจะตายต่อนะครับแนวหน้าเราตีไม่ไหวนะฮะแพ้ไป มากันที่รอบ 2-6 ฮะเอทรอกมาอีกตัวนะครับวันนี้นี่มาแต่เอทรอกนะผสานกองทหารนี่ไม่บานเลยนะฮะคาลิสตาแล้วก็เดี๋ยวเราขายเจ้ารกไปแล้วกันลืมไปว่าป๊อปปี้นี่เป็นอัศวินนะฮะขายเพลินไปหน่อย รอบนี้ครับเจอกับทหารมาฮะมีแอสซินอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเป็นคาทาลีน่าแล้วก็ด้านหลังยิงฟรีฮะเป็นเวน2ดาวยังไม่มีสักตัวฮะฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะฮะไม่แน่ใจว่าจะเล่นทีมอะไรอาจจะเล่นตามแผนหรือเปล่าแล้วตัวไว้มาก็เลยรอต่อไปนะฮะนี่คือข้อเสียนะถ้าจะวางแผนตอนเล่นนะฮะ แต่ก็ตัวโล่งแปลกๆอาจจะเป็นทีม AFK ก็ได้นะ <laughs> ตอนนี้ฮะเอทรอกไปตัวหนึ่งแล้วก็มาแต่เอทรอกจริงๆนะฮะกองทหารนี่ไม่มาเลย ผมตัดสินใจแล้วฮะคือจะไม่ไปทางฟื้นฟูนะอาจจะไปทางบรรเทาแล้วก็อัศวินฮะและตัวออกมาเป็น Syndra ตัวหนึ่งฮะจาก item ที่ drop ออกมานะครับแล้วก็มีเป็นธนูอีกอันหนึ่งเอามายังไม่รู้จะให้ใครแบกฮะกองทหารตอนนี้ยังไม่มาเลยเดี๋ยวต้องทำของสะท้อนแหละมั้งเอามาเป็น damage แทนนะอู้วิลิโอน่ามา2ตัวแล้วก็มีเป็นแอสมาฮะเป็นพลยิงไม่แน่ใจจะได้ทำหรือเปล่าเดี๋ยวสุ่มกันก่อนแล้วกันนะฮะหาตัว1บาทให้3ดาวนะครับแล้วก็ได้มาเป็นแอสตัวที่2เทรสก็มานะฮะเดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนแล้วกันฮะทำไม่ทำว่ากันอีกทีนึงตอนนี้คือช่องเต็มมากฮะมันต้องเอทรอกแล้วไม่ก็ลิวน่าขึ้น3ดาวแล้วป๊อปปี้ตอนนี้ก็มาอ่ะป๊อปปี้ก็ป๊อปปี้เอามา เอาไว้ลงเป็นตัวต่อไปฮะเดี๋ยวมันขึ้นเวล5ก็ได้อัศวินสักขั้นหนึ่งฮะและก็ขึ้นมาเป็น2ดาวครับป๊อปปี้วาลัสนี่ก็มา2ตัวนะฮะลักนี่ก็มาเป็นบรรเทานะฮะคนยิงผมไม่แน่ใจว่าจะทำไม่ทำฮะเดี๋ยวเอาบรรเทาเป็นหลักก่อนแล้วกันนะฮะและมาเป็นลีวาน่า2ดาวไปกันต่อดีกว่าทำลีวาน่าให้3ดาวไม่ก็เอทอกฮะไป3ดาวครับและคาลิสต้ามาอ่ะดึงมาไว้ก่อนนะฮะเผื่อว่าจะได้ใช้แล้วเดี๋ยวยังไงผมขอเก็บดอกเบี้ยสักบาทหนึ่งก็แล้วกันนะฮะสุ่มไม่ไหวละ ลงตัวที่5ได้เลยครับและไอเทมออกมาเป็นผ้าคลุมแบบเงานะฮะเอาไปให้เอท็อกที่เราจะทำขึ้น3ดาวก็จะทำให้ถึกขึ้นอีกนะฮะเพราะว่าไปลด damage ได้อ่ะและเอท็อกมาเป็น2ดาว2ตัวฮะตอนนี้ Syndra ก็มาอีกตัวหนึ่งนาวติลุสก็มาฮะเดี๋ยวทำเป็นอัศวินสักขั้นก่อนแล้วกันนะฮะพร้อมนะฮะขอสุ่มต่อก็แล้วกันนะครับอยากได้ตัว3ดาวเหลือเกินได้มาเป็นวาลัสฮะลิซานด้าไม่ได้เล่นฮะตอนนี้บรรเทา4ละเราอาจจะเล่นเป็นบรรเทา6นะฮะแล้วก็อาจจะอัศวิน4ส่วน damage ไม่แน่ใจฮะว่าจะเอาจากกองทหารหรือเปล่าหรือว่าจะเอาจากคนยิงนะฮะทำเป็นวาลัสซึ่งเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะรอบนี้เจอกับทีมที่ AFK นะฮะของเต็มกระดานเลยชนะไป ซึ่งถ้าจะเอาจากคนยิงเนี่ยผมว่าน่าจะต้องปั้นแอสนะแอสนี่ไปคู่กับทาริกนะฮะได้อุดมสมบูรณ์ด้วยได้อัศวินด้วยนะครับคนยิงตอนนี้ก็มาเป็นวาลัสมาอีกตัวหนึ่งนะฮะลักก็มาดึงมาไว้ก่อนแล้วก็มีเป็นลีโอน่าฮะ อยากสุ่มต่อเหลือเกินยังไงดีฮะยังไงดีผมว่าอ่ะไปก่อนแล้วกันนะฮะแอสยังไม่ปั้นตัวที่จะใช้ก่อน ในเลเวลต่อไปฮะอาจจะเอาป๊อปปี้ออกนะครับเป็น5บรรเทาแล้วก็ทำ6บรรเทาฮะก็เลยยังไม่ทำพลยิงก็แล้วกันนะฮะแอสที่ไม่แน่ใจว่าจะเล่นไม่เล่นฮะรอบนี้เจอกับพลยิงฮะด้านหน้าก็เป็นอัศวินฮะมาแทงได้ไม่เท่าไหร่ไอเทมนี่วาลัสจัดเต็มมากเลยฮะแต่ยังเพิ่ง1ดาวนะครับชนะไปในรอบนี้ฮะ มาเข้าสู่รอบเลือกไอเทมฮะตอนนี้ก็ได้เลือกคู่สุดท้ายเหมือนเดิมอ่ะไหนๆมันมีธนู2อันแล้วนะฮะวันนี้อาจจะเล่นทีมถึกอาจจะทำเป็นไททันสัก2อันนะฮะให้เอทรอกอันหนึ่งให้กับลีโอน่าอันหนึ่งซึ่งเสื้อเกราะคิดว่าไม่น่าจะมีใครเลือกนะฮะ และก็เป็นอย่างที่คิดไว้ฮะไม่มีคนเอานะฮะเสื้อเกราะแต่เสียดายฮะเสื้อเกราะไม่ได้เป็นแบบเงานะฮะไม่งั้นก็คือทำเป็นไททันแบบสะท้อนได้แล้ว พูดถึงสะท้อนฮะมันก็จะมีแบบสะท้อนคือเอาเสื้อเกราะกับเสื้อเกราะไปรวมกันนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าจะดีไม่ดีฮะตั้งแต่ patch นี้มาผมยังไม่เคยใช้เลยเดี๋ยววันนี้ขอลองสักหน่อยฮะแล้วเดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปฮะก็จะทำให้ลีโอน่านี่ถึกขึ้นยืนได้นานๆขึ้นฮะจะได้สะท้อนได้เยอะขึ้นนะฮะเพราะว่าตอนนี้ฮะดูแล้วไม่น่าจะมี damage เท่าไหร่เลยฮะ Syndra ตอนนี้ก็มาอีกตัวฮะ Syndra นี่น่าทำ3ดาวเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันเทามันไปเสริมทางเวทนะถ้า Syndra 3ดาวนี่ก็น่าจะแรงขึ้นนะฮะอ่ะตอนนี้ครับได้เอท็อกไปตัวหนึ่งและก็มาอีกตัวหนึ่งครับเอท็อกครับขายอะไรดีฮะถ้าเราเน้น Syndra ผมว่าวารัสนี่ไม่ต้องเน้นก็ได้ฮะเดี๋ยวไปทำประสานอัศวินสัก4ก็ได้ฮะให้ทั้งทีมครับถึกขึ้น Syndra ก็ได้ผลด้วยนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับปะทะฮะลงมาถึง7ตัวแล้วฮะยังไม่2ดาวก็เยอะแยะเหมือนกันนะฮะซึ่งลีโอน่าของเราฮะตายไปก่อนเลยครับโดนลุมแบบสะท้อน damage ได้ไม่เท่าไหร่ต้องหาไอเทมให้ถึกกว่านี้ฮะรอบนี้ก็แพ้ไปฮะ ว่าผมไม่เน้นคนยิงก็แล้วกันนะฮะอาจจะไปเน้นทางอัศวินแทนและตอนนี้ก็มีเป็นเอท็อกครับขึ้นเป็น3ดาวนะฮะมีผ้าคลุมธรรมดาเดี๋ยวเอาผ้าคลุมเงาไปใส่ครับมันก็จะลดความเสียหายของเวทครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ 15% แล้วก็ลบล้างโบนัสความเสียหายของ critical ฮะที่จะยิงเข้ามาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำเป็น Redemption กันแล้วกันนะฮะให้เอท็อกนี้ยืนได้นานขึ้นมาอีกนิดหนึ่งได้ผล heal ด้วยฮะไปไว้ใกล้ๆลีโอน่าฮะลีโอน่าน่าจะได้ผล heal ด้วยเหมือนกัน รอบนี้ครับเจอกับมังกรนะฮะฝั่งเขามีเป็นเวนครับไอเทมแบบว่าจัดเต็มฮะไอเทมเงาเหมือนว่าจะไปทางผลขึ้นเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ไปเอท็อกตอนนี้ก็แทงได้นานอยู่ฮะ skill เอท็อกก็ตีดูดเลือดได้ครับฝั่งเขายิงมาก็เหมือนว่าจะยิงไม่เข้าฮะลีโอน่านี่เลือดหายพวบๆเลยและก็น่าจะตายไปฮะลีโอน่านี่คือสะท้อน damage ได้ไม่เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวต้องหาไอเทมถึกให้กับลีโอน่าอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูประสิทธิภาพการสะท้อนกันทีหลังฮะว่าจะ work ไม่ work ฮะเดี๋ยวทำลีโอน่า3ดาวก่อนดีกว่าฮะตอนนี้มาอีกตัวหนึ่ง มาลองดูไอเทมฮะว่าจะออกมาเป็นอะไรบ้างครับผ้าคลุมนะฮะแล้วก็เงินพร้อมกับเสื้อฮะเสื้อเกราะไปคู่กับธนูดีเลยนะฮะให้กับเอท็อกถึกได้นานขึ้นอีกนะฮะหรือว่าอีกตัวเลือกหนึ่งฮะก็คือเอาเสื้อไปรวมกับผ้าคลุมมันก็จะได้เป็น Stone Plate นะครับกากอน Stone Plate มากันเวทได้แต่ผมว่าเอาดีดีกว่าเสื้อเกราะไททันดีกว่าฮะได้ damage ด้วยนะครับเก็บ stack ได้25 ครั้งนะฮะอ่ะตอนนี้ป๊อปปี้มาอีก2ตัวและแอสนี่ดึงดึงขายขายดึงดึงขายขายมาหลายรอบแล้วฮะเดี๋ยวไม่ทำป๊อปปี้กันแล้วกันฮะรอนาวติลุส2ดาวจะเอาลงไปแต่นาวติลุสก็ไม่ส่องสักทีมีเป็นเทรสฮะอยากได้เทรสมา hook เหมือนกันนะฮะเหมือนว่าจะมีทีมที่ใช้ตัวธนูยิงฟรีฮะมันก็จำเป็นต้องมีนะสำหรับตัว hook นะและในรอบนี้ครับเจอกับฟื้นฟูฮะเป็น4ฟื้นฟูนะแล้วก็ใส่มาเป็นนิดาลี่ที่ใช้เป็นติปโกฟแบบเงานะฮะไอเทมแบบเงา2ชิ้นเลยแนวหน้าเขาก็ดูเหมือนว่าจะมีเป็นกากาเทสใส่เป็น Stone Plate แบบเงานะฮะก็เลยยืนได้หนาหน่อยแต่ก็แตกไปครับตอนนี้เริ่มจะเจาะไปถึงแนวหลังนะฮะแต่ฝั่งเราเนี่ยอย่างที่เห็นนะ damage ไม่ถึงนะลิวน่าตอนนี้ก็ตายไปฮะหวังพึ่งได้แค่เอท็อกครับได้ทั้งกันเวทได้ทั้งดูดเลือดนะฮะจาก skill ของตัวเองแล้วก็มี heal จาก Redemption ฮะลด damage ได้นิดหน่อยด้วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะดีอยู่นะฮะลากยาวไปได้อยู่ชนะไปในรอบนี้ฮะ มาเป็นไอเทมในรอบ 4-2 ฮะ มีตาสัญลักษณ์บรรเทาอยู่นะฮะทำให้เราไปทางบรรเทา 9 ได้ น่าสนใจอยู่เหมือนกันฮะวันนี้ถ้าจะไปทางบรรเทา 9 นี่ก็อัศวินสักขั้นหนึ่งไม่ก็เป็นพลยิงสักขั้นหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มหาลีโอน่ากันหน่อยขาดแค่ตัวเดียวฮะผมจะทำขึ้น 3 ดาวนะฮะแล้วก็มีวาลัสมาวาลัสนี่ทำก็ได้อะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ทำ แต่ตอนนี้ฮะตาสัญลักษณ์บรรเทามันมาแล้วฮะ น่าจะบรรเทา 9 ก็เอาตัวบรรเทาให้ 3 ดาวเยอะๆเลย และก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้เลียวนา3 ดาวแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ถึงมากมาย เดี๋ยวต้องหาไอเทมให้เธอ มาลองดูฮะว่าจะสะท้อนได้ดีขึ้นหรือไม่ครับรอบนี้ฮะเจอกับคนยิงด้านหลังฮะด้านหน้าก็เป็นอัศวินครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไปทางอัศวิน6เลยฮะตอนนี้ยังไม่ครบลงมาแค่5ตัวเทรสดึง Syndra ไปส่วน damage ของเราฮะเหมือนว่าจะไม่ถึงจริงๆนะฮะลีโอน่าตอนนี้ก็เขา damage ได้แต่เขาก็มีทาริคิวนะฮะเอท็อกก็ดันไปตีป๊อปปี้ฮะและก็ดูเหมือนว่าจะตีไม่เข้าเท่าไหร่ติดแต่เกาะดีสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น Syndra ฮะถ้า Syndra เนี่ยได้ skill บ่อยๆแนวหลังตายผมว่าน่าจะพอมีลุ้นนะฮะถ้าเจอกับทีมนี้ในท้ายเกมนะฮะและก็อย่างที่เห็นฮะแนวหลังเขาตายไปแล้วฮะแนวหน้าฝั่งเขาก็ไม่มี damage ฮะดึงเอท็อกไปเอท็อกนี่ก็ถึกมากๆฮะ skill นี้ก็ดูดเลือดได้ฮะและ Syndra ก็ตายไปไม่เป็นไรฮะรอบนี้ยังชนะได้อยู่นะครับ damage ฮะไปกองอยู่ที่ Syndra หมดเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่มี item ว่าน่าจะต้องปั้น Syndra 3ดาวนะวันนี้ เดี๋ยวไปกันต่อก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปเวล6เนี่ยค่อยสุ่มหา Syndra ครับรอบนี้เจอกับเกียรติชังมีตาสัญลักษณ์เกียรติชังถึง2อันฮะน่าจะเล่นเป็น full เลยนะฮะเนี่ยและภาษารองลงมาก็เป็นกองฐานฮะเป็นสายตีเร็วลิวาน่าของเราเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วฮะแตกไปเอท็อกว่ายังไงฮะแทงหนักมากและก็เรียบร้อยฮะ stun แตกไปเหมือนกันโอ้โหเกียรติชังมาจัดแบบขั้นสุดเลยนะครับคือไซออนเลือดเยอะมากเลย มาเข้าสู่รอบเลือก item ฮะมีเป็นเคลครับแต่ผมว่าผมอยากได้ item ให้กับลีวาน่าถึกๆสักหน่อยนะฮะก็คิดไว้อยากได้เป็นเสื้อเกราะที่บ้านมีธนูอยู่เอามาทำเป็นไททันอีกชิ้นหนึ่งฮะอ้าวเสื้อเกราะหายไปละส่วนเคลครับก็หายไปอ่ะเอาเป็นผ้าคลุมก็ได้ฮะเอาผ้าคลุมกับผ้าคลุมมารวมกันเป็น Dragon Claw แบบปกตินะกันเวทได้ Syndra ครับ2ดาว2ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเอาผ้าคลุมกับผ้าคลุมรวมกันฮะก็เป็น Dragon Claw ฮะมันก็กันเวทได้ถึง250หน่วยฮะลีโอน่านี่ก็น่าจะถึกขึ้นอีกนิดหนึ่ง พอถึกขึ้นฮะก็สะท้อนได้นานขึ้นฮะพอสะท้อนได้นานขึ้นมันก็มี damage มากขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือที่คิดไว้แต่กรอบสะท้อนอันนี้ผมไม่เคยใช้ฮะก็เลยมาลองใช้ในคลิปนี้ดูและดูเหมือนว่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่มันก็ทำ damage ได้อยู่ฮะแต่ไม่ได้ดีมากมายเป็นเกราะสะท้อนไททันเงาน่าจะดีกว่านะครับในรอบนี้ฮะเจอกับปะทะฮะแนวหน้าเราน่าจะยืนได้อีกไม่นานนะฮะเอท็อกของเราใกล้จะแตกไปแล้วครับ skill โอ้โหไม่ทันเรียบร้อยฮะโหลีวาน่านี่ก็สะท้อนได้เยอะอยู่นะแต่ถ้าเทียบกับไททันแบบเงาฮะมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเลเวล6ฮะแล้วเดี๋ยวสุ่มหา Syndra ฮะให้3ดาวนะครับขาดอีกแค่3ตัวรอบนี้ผมว่าผมทำนี่ดีกว่าบรรเทา6ตัวนะครับโดยเราจะใส่ลักลงไปฮะแล้วก็ตาสีลักให้กับป๊อปปี้ไปนะครับอัศวินในวันนี้ปั้นไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เพราะว่ามีคนเล่นอัศวินน่าจะไปทาง full เหมือนกันนะฮะนี่ฮะทีมนี้4ตัวแล้วฮะอัศวิน ผมลองสุ่มเล่นไปนิดหน่อยฮะอยากได้ Syndra 3ดาวแต่ไม่เจอได้เป็นเทรส2ดาวก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาเทรสไปแทนป๊อปปี้ในรอบต่อไปครับรอบนี้ฮะเจอกับอัศวิน4และด้านหลังก็มีเป็นประสานคนยิงฮะวาลัสนี่ item จัดเต็มฮะแต่ก็เป็น item เล็กๆนะ item ใหญ่ๆก็มีแค่ยิงเร็วเท่านั้นเองนะครับและก็ตายเกิดซึ่งเขาเอามาคู่กับคินเดตฮะคินเดตนี่ มาแทนแอชนะฮะใส่ลูลูลงมาด้วยฮะน่าจะไปลี้ลับคู่กับคินเด็ดเหมือนกันนะฮะก็เน้นถึกเลยนะทีมนี้และในตอนนี้ฮะ Syndra ของเราโดนลากไปฮะเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวฮะ damage ไม่ถึงจริงอ่ะต้องหา item ให้กับ Syndra นะฮะและอัศวินนี่เขาถึกมากเลยเอท็อกกับลีโอน่านี่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ฮะได้แค่แทงเท่านั้นเองครับเนี่ยฮะยืนตีตีตบตบมี heal ให้กับลีโอน่าเล็กน้อยด้วยฮะโดยการใช้ Redemption เนี่ยแหละฮะ คือมันตบกันนานมากจนผมไม่รู้จะพูดอะไรนะเนี่ย <laughs> ผมขอเร่งไปเลยแล้วกันนะฮะก็เสมออ่ะแล้วในตอนนี้ฮะทาริกมานะครับเป็นอัศวินเอามาช่วยฮิวก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราขายป๊อปปี้ไปแล้วกันฮะรอบนี้ผมขอลงเทสไปเอามาดึงตัวที่อยู่ไกลที่สุดฮะอย่างเมื่อกี้ก็เป็นวารัสนะถ้าดึงมาฆ่าก่อนก็น่าจะดีกว่า ส่วน item ในรอบนี้ฮะน้ำตากับเงินนะครับโหโอเคได้มาเป็น Refresher อันหนึ่งนะฮะซึ่งน้ำตาไปคู่กับธนูมันก็ไม่ใช่สายเท่าไหร่ฮะอ่ะเดี๋ยวไปสุ่มหา Syndra ฮะให้3ดาวครับไม่ก็วาลัสก็ได้นะฮะซึ่งเราอาจจะไม่ทำ9ก็ได้ถ้าวาลัสที่3ดาวผมก็ต้องทำเป็นพลยิงสักขั้นหนึ่งฮะตอนนี้ฮะ Syndra มาเดี๋ยวขายป๊อปปี้ไปฮะป๊อปปี้น่าจะไม่ได้ใช้หรือถ้าใช้นี่ก็อัศวิน4ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ยังโลเลโลเลอยู่เลยนะฮะป๊อปปี้มาอีกแล้วฮะเอาเทสมาไว้ก่อนและ Syndra ก็มาอีกตัวนึงฮะเทสไม่ได้ปั่นแล้วนะครับว่าจะทำ3ดาวสักหน่อย จริงมีเวลคอตด้วยฮะแต่ผมมัวแต่คิดภาษาอยู่ไงว่าจะทำเป็นพลยิงดีไหมหรือว่าจะ ทำอัศวินต่อดีฮะเพราะว่าในตอนนี้ครับคือมันไม่มี item ให้พวกพลยิงด้วยอะ item ก็เป็นแค่ธนูกับน้ำตาทำได้แค่มาต่อเท่านั้นเองนะฮะรวมทั้งในรอบนี้ครับก็เจอกับฟื้นฟูฮะคือโอ้โหเนี่ยฮะตีไม่เข้าเลยมันก็เลยคิดหนักครับว่าจะทำยังไงเวลคอตนี่ก็เลยไม่เห็น <laughs> ไม่ได้ดึงนะฮะและก็อย่างที่เห็นนะคือ damage เราไม่พอจริงๆนะฮะสู้กับฟื้นฟูนี่กดไม่ลงเอท็อกนี่ยืนได้นานก็จริงนะแต่มันไม่มี damage นะตอนนี้กองฐานนี่ไม่ได้ทำซึ่งถ้าทำก็คงทำแค่ขั้นเดียวฮะไปคู่กับเคลนะฮะแพ้ไปครับไม่ได้ดึงเวลคอร์ดฮะมัวแต่คิดว่าจะแก้ยังไงดีฮะจะหายังไงจะหา damage ยังไงดีและเดี๋ยวมาสุ่มหา Syndra กันต่อดีกว่าฮะเวลคอร์ดมาโผล่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขายลักทิ้งไปก็แล้วกันฮะลักนี่คงจะไม่ได้ใช้นะฮะเอาเวลคอร์ดมาเป็น damage ดีกว่าตอนนี้ต้องการตัว damage มากกว่าฮะหา Syndra อีกสักตัวหนึ่งไม่ออกมาเลยต้องเกินแล้วฮะต้องเกินแล้วเกินดอกเบี้ยที่จะเก็บแล้วฮะ แอส2ดาว เอาลงไปเป็นตัวต่อไปก็ได้ฮะหรือว่าเอาลงไปในรอบนี้ก็ต้องขายเทสซิงไปฮะและวาลัสก็มาเป็น2ดาว2ตัวนะครับ อ่ะหาไม่เจอเลยและในรอบนี้ชนะฟรีไปนะครับโอเค รอดตัวไปได้1รอบนึงฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต้มเหลือแค่38แล้วน้อยมากๆที่4แล้วฮะ4ทีมสุดท้ายครับตอนนี้ฮะผมว่าผมจะเอาทาริกลงไปช่วยฮิวก็แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวในตัวต่อไปเนี่ยว่าจะเอาแอสลงไปทำประสานพลยิงสักขั้นหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไป9บรรเทาหรือเปล่าแต่ในตอนนี้ฮะเดี๋ยวใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับอ่ะหา Syndra ฮะอีกตัวหนึ่งต้องเจอฮะต้องเจอต้องทำให้ได้3ดาวฮะไม่งั้นคือ damage ไม่ถึงแล้วเดี๋ยวต้องหา item ให้อีกฮะตอนนี้มีแค่น้ำตาอันเดียวนะฮะที่ไปคู่กับ Syndra ได้นะฮะโอเค3ดาวจนได้ น้ำตากับธนูมันไม่เข้ากันเลยฮะสำหรับ Syndra มี Reforger อยู่ฮะผมว่าเดี๋ยวต้อง Reforger มาดูกันในรอบนี้ก่อนฮะรอบนี้เจอกับปัทะฮะมีเป็นลูกอรุณครับแล้วก็มีการเลนฮะซึ่งในตอนนี้ฮะการเลน skill ไปทาริคิวขึ้นมายื้อไปได้นิดเดียวฮะ Syndra ของเราก็ตีฟรีอยู่ฮะแต่ skill เนี่ยมันช้าหน่อยนะฮะไม่มี item ให้ตอนนี้เวลคอร์ดฮะงานดีมากเลยฮะ skill ยิงไปโดนทุกคนตัวแบกก็คงจะไม่พ้นเวลคอร์ดอีกแล้วฮะบรรเทาของเรา <laughs> แต่ผมว่าผมจะปั้น Syndra วันนี้ มาลองหา item ให้กับ Syndra กันหน่อยฮะมีเป็น Archangel Staff 2 อันเลยนะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวเชียวอ่ะสักอันหนึ่ง กลับมากันที่บ้านของเราฮะโอเคได้ damage มาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะลงเลเวลฮะนับดูแล้วเนี่ยมันขึ้นได้อยู่นะครับอย่างน้อยฮะเอามาเป็นพลยิงแล้วก็ได้มาเป็นอุดมสมบูรณ์ด้วยฮะกัน CC ได้นิดหน่อยอ่ะจัดตำแหน่งกันหน่อยเอา Syndra ฮะไว้ใกล้ๆเวลคอร์ดฮะเวลามีใครมาใกล้เวลคอร์ดนี่ก็จะได้โยนลงไปแต่ก็ลืมไปไออุดมสมบูรณ์มันไม่ได้อยู่ที่ Syndra <laughs> มันอยู่ที่ทาริกกับแอสฮะและทางขวานี่คือไม่มีอุดมสมบูรณ์เลยโอเคฮะในรอบนี้ครับเจอกับพื้นฟูฮะมาดูฮะว่าสู้ได้หรือไม่ฮะเจาะเข้าหรือไม่แล้วตอนนี้ฮะเวลคอร์ดยิงไปแล้วครับ burn ได้ดีอยู่เมื่อกี้มีเป็นนิดาลี่มาล้วงเวลคอร์ดฮะนิดาลี่โดนโยนไปแล้วก็เรียบร้อยฮะตอนนี้นิดาลี่ตายไปส่วน Syndra ของเราฮะตายไปด้วยป้อมปืนเลยครับโหน่าสงสารมากเลยไม่มี item ช่วยยื้อชีวิตฮะแต่ยังมีเวลคอร์ดฮะยิงฟรีได้อยู่ครับเรียบร้อยฮะยิง skill ไปลิซานด้าเกือบตายแต่โหดูดิฮะฟื้นฟูแบบ full นี่มันแบบเด้งแรงมากอะฮิวแรงมากฮะแต่ฝั่งเราก็มีเวลคอร์ดตีฟรีชนะไปครับโอ้โหด้วยเวลคอร์ดนะฮะไม่พ้นเวลคอร์ดกันอีกแล้ว มีเป็นคาม่าฮะมาทำร่างส่งนะครับอ่ะเดี๋ยวจัดตัวกันหน่อยเมื่อกี้ลืมไปเลยว่าแอสนี่เป็นอุดมสมบูรณ์นะผมสับสนมากฮะตอนนี้ลนลานมาก <laughs> มันแต้มมันเหลือน้อยฮะ damage ของเราฮะคือเราทำ Syndra มาแต่ Syndra ตอนนี้คือ mana มันไม่พอ จัดตำแหน่งอย่างเดียวฮะคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ item ให้กับ Syndra นะฮะรอบนี้เจอกับเกียรติชังฮะเกียรติชังแบบ full และด้านหลังก็มีเป็นกองทหารตีฟรีแต่ตีฟรีได้ไม่เท่าไหร่ฮะ Syndra จับศัตรูโยนไปหาเลยตอนนี้ไซออนออกมาฮะมาพร้อมกับโมเรลโลโนมิคอนนะฮะคือมันจะลดคิวของเราด้วยครับและในตอนนี้ครับเวลคอตยิงแสงไปเรียบร้อยเลยฮะไซออนตัวสุดท้ายยังไงฮะไม่น่าจะรอดเลยครับ เอาละฮะ item มาช่วยชีวิตฮะก็เป็นโชจินนะครับมาตีและก็เด้ง mana ได้ครับเอาให้ Syndra ก็เหมาะอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย mana ไม่พอ โอเคครับได้ item มาแล้วฮะกับเงินอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะใช้ Reforger แล้วฮะผมว่ามันน่าจะต้องทำแล้วโดยผมจะไม่ทำกับ item ชิ้นใหญ่นะฮะจะทำแค่ธนูนะครับเปลี่ยนเป็น item อื่นให้กับ Syndra แต่ไม่ได้ฮะได้มาเป็นเสื้อเซงันฮะโอเคได้เป็น Frozen Heart ให้กับลีโอนาก็ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งก็ทำให้เธอถึกขึ้นอีกนิดหน่อยและก็ slow ด้วยนะส่วน item Syndra ฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันในวงล้อนะและในรอบนี้ครับก็เจอกับปัทาฮะตอนนี้ลีโอนา item full แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูฮะว่าสะท้อน damage จะได้ดีแค่ไหน ดูแล้วไม่น่า work เท่าไหร่ แต่มันก็ยังพอได้ damage อยู่ฮะ ตอนนี้ฮะ Syndra ของเราอยู่ด้านหน้าใกล้ๆกับเอทอกได้รับผล heal ด้วยนะฮะ และก็โจมตียิ่งใช้ skill บ่อยก็ยิ่งตีแรงฮะ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ โอเคครับ Syndra ของเราเป็นตัวแบกได้แล้วนะฮะ ส่วนเอทรอกก็อันดับ 2 และลีโอน่าสะท้อน damage เป็นอันดับ 3 สำหรับไอเทมในรอบนี้ฮะนิโคเฮล Redemption เหรอ Dragon Claw ว่าเอานี่ดีกว่า Trickster Glove นะฮะ หรือ Thief Glove แบบเงานะครับ ก็ให้เวลคอร์ดนะฮะ เวลคอร์ดตอนนี้ก็ช่วย damage ได้อยู่ ถ้าได้สุ่มไอเทมดีๆหน่อย ก็น่าจะช่วยได้นะ แล้วเวลคอร์ดตอนนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งครับ เคลียร์ตัวกันหน่อยฮะ เก็บเงินกันสักนิดหนึ่งตอนนี้ 38 แต้มเป็นอันดับที่ 1 นะฮะ อยากลงเวลไปให้ 9 แล้วก็ทำเป็น full บรรเทานะฮะ เพราะว่าจะได้ทั้งเกราะได้ทั้งพลังเวทด้วย ซึ่งก็มีผลให้กับเวลคอร์ดและก็ Syndra นะฮะ แต่เหมือนว่าจะไม่มีทางได้ไปถึงเนี่ยเพราะว่าแต้มเหลือน้อยแล้วอาจจะจบที่เวล 8 รอบนี้ครับเจอกับฟื้นฟูฮะโซลากะ 3 ดาว มีเป็น Giant Slayer ด้วยฮะ ฝั่งเขาก็ใส่ให้เป็นเฮอร์มินเจอร์ฮะ ก็ทำให้ skill ของเฮอร์มินเจอร์ฮะอาจจะแรงขึ้นนะ เพราะว่าได้โบนัสเพิ่มเติมนะครับ แต่ป้อมปืนตอนนี้แตกไปแล้วฮะ skill ได้ทีเดียว แล้ว skill ครั้งต่อไปครับก็จะเป็นการเรียกป้อมปืนแทน ซึ่งตอนนี้ก็เรียกมาแล้วฮะ Syndra ของเราเก็บศัตรูไปไม่ทันฮะตอนนี้โดน burn ไป เหลือแต่ตัวแนวหน้าเลยฮะ Syndra น่าจะไม่ไหวเลยครับไม่มี heal ฮะก็เหลือแค่เอท็อกกับลีโอน่าฮะตอนนี้ก็ฝั่งเขาเด้งเลือดได้ฮะฝั่งเราก็เด้งเลือดได้ฮะโดยใช้ Redemption ส่วนลีโอน่าฮะก็ได้ผล heal ของ Redemption อยู่เหมือนกันนะฮะทำให้ต่างฝ่ายต่างกดไม่ลง จึงเป็นภาพกิฟไฮไลท์ของเมื่อคืนนี้ฮะเป็นภาพแบบ HD เลย เท่ากับว่าในรอบนี้ครับเสมอฮะ และเสมอเกมนี้นี่คือโดนทั้งคู่เลยครับ <laughs> โดนเท่ากัน ซึ่งเรามีแต้มเยอะกว่าก็ได้เปรียบกว่า 3 แต้มอ่ะเดี๋ยวเก็บเงินสักนิดหนึ่งฮะ 26 แต้มน่าจะยังไม่แตกในรอบนี้นะ และในรอบนี้ครับก็เจอกับเกียรติชังฮะมีเป็นกองทหารด้านหลังฮะไม่น่าจะมีผลอะไรมั้งเรามี Syndra โยนศัตรูไปด้านหลังอยู่นะซึ่งก็น่าเสียดายครับเมื่อกี้ Syndra โยนไปไม่โดนดราเวนนะฮะไม่งั้นนี่น่าจะตายไปแล้วฮะแต่ก็โอเคฮะไม่ติดปัญหาอะไรมากมายฝั่งเรายังเหลืออีกบานเบิร์นเลยดราเวนฝั่งเขาก็ตีไม่เข้าเลยครับดูดิฮะตีเลียวน่าแต่ตีไม่เข้าปาเท่าไหร่ก็ไม่ตายและก็ชนะไปในรอบนี้ฮะ ตอนนี้ก็เหลือ 2 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับเป็นทีมฟื้นฟูแบบฟูห่างกับเรา 3 แต้มอ่ะผมว่าเดี๋ยวผมหาไอเทมให้กับ Syndra หน่อยแล้วกันนะฮะก็เป็น Hand of Justice แบบเงา เรียกได้ว่าไม่ต้องสุ่มเลยฮะปาไปปุ๊บก็คือได้ทั้ง damage ได้ทั้ง heal เลยฮะ 40% แต่ถ้าฆ่าศัตรูได้ก็จะเป็นการปิดโบนัสไปนะฮะซึ่งอย่างน้อยๆฮะผมว่า skill ทีหนึ่งทีแรกเนี่ยน่าจะฆ่าได้สักตัวหนึ่งนะตอนนี้ฮะเดี๋ยวลงลักไปก่อนจะไป9ทันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตัวที่ขาดก็เป็นเร็วกับเคลโอ้โหตัวแพงนั้นเลยน่าจะไม่ทันแต่ถ้าเคลมาฮะผมว่าผมจะเอาทาริกออกอัศวินหายไปแต่เราจะได้กองฐานมาทำให้เอท็อกครับตีได้เร็วขึ้นนะฮะนิดนึง และในรอบนี้ครับเอาลักลงไปครับไปสร้างเกราะไม่รู้ว่าจะลด damage ได้แค่ไหนครับเพราะว่า skill ของเฮอร์มินิเจอร์ฮะแรงแรงและก็โดนโยนไปก่อนเลยฮะสำหรับกากัสฮะทำให้เฮอร์มินิเจอร์ฝั่งเขาฮะตายไปเลยนะครับคือไม่ได้ยิงไฟแน่นอนนะครับรอบนี้เพราะว่าไม่น่าจะติดปัญหาอะไรฮะเฮอร์มินิเจอร์หายไปแล้วนะครับ damage เขาหมดแล้วนะฮะโซลากานี่ก็ไม่ได้มี damage มากมาย3ดาวก็เพิ่ม max mana ให้ฝั่งเราฮะ skill ช้าลง 50% เท่านั้นเองนะครับส่วน Syndra ของเราฮะ HP ยังเต็มอยู่ skill ตอนนี้ก็โคตรแรงแล้วนะฮะโยนไปหลายทีละด้านหลังเขามีแค่ลิซันด้าฮะใส่เป็นเกราะป้องกันนะครับก็เป็น rocket นะไม่ติดปัญหาอะไรฮะชนะไป โอเคครับชนะได้ทีนึงก็จบแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงผมขอ save หน่อยแล้วกันนะครับเก็บเงินไว้ก่อนนะครับคือถ้าเมื่อกี้เนี่ยเฮอร์มิเจอร์ไม่ตายก่อนเนี่ยเราอาจจะเจ็บหนักนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ย Syndra ของเราโยนไปโดนเฮอร์มิเจอร์พอดีที่อยู่ทางซ้ายมือซึ่งเธอจะโยนไปหาตัวที่อยู่ไกลที่สุดฮะมันก็พอดีเลย อ่ะมาลองดูกันครับเอ้าเฮอร์มินิเจอร์หายไปอยู่ทางขวามือเลยฮะแล้วโอ้โห Syndra โยนไปทางซ้ายฮะป้อมปืนก็ไม่พังฮะแล้วป้อมปืนก็ได้ยิงแล้วครับโหดูดิฮะหายเลย HP Syndra ของเราเนี่ยหายเลยฮะโดน burn เรื่อยๆฮะและตอนนี้ Syndra ของเราใกล้จะตายโดนดอกที่2เรียบร้อยแล้วฮะ damage หมดแล้วด้วยฮะเวลคอตก็ตายไปครับแนวหน้านี่คือทำอะไรไม่ได้แล้วฮะเรียบร้อยครับแพ้ไปฮะ26แต้มสุดท้าย ยังใจดีเหลือให้อยู่อีก7แต้มนะครับโอเคโหแค่เปลี่ยนตำแหน่งทีเดียวฮะคือเกมเปลี่ยนเลยอ่ะตอนนี้ฮะได้มาเป็น Death Cap ครับ Death Cap Death Cap ให้ใครวะ <laughs> Death Cap ไม่มีใครใช้เวทแล้วอ่ะของเต็มหมดแล้ว ตอนแรกผมพยายามเก็บเงินฮะเพื่อที่จะไปเวล9เลยครับแต่ดูแล้วมันไม่น่าจะถึงฮะ Death Cap ให้ใครดีวะเนี่ยอ่ะวาลัสก็แล้วกันฮะไหนๆก็บรรเทาซึ่งจริงๆก็ไม่ช่วยอะไรบ้างฮะให้แอสน่าจะดีกว่าแต่แอสนี่ว่าจะเปลี่ยนออกถ้าเจอเป็นเคลนะฮะแต่ไม่เจอขอแค่เวลคอร์ด2ดาวพอนะฮะแล้วเดี๋ยวไปจัดตำแหน่งกันสักนิดหนึ่งฮะคือเมื่อกี้นี่โดนเละเลยเราน่าจะต้องแยกเวลคอร์ดกับ Syndra ออกนะฮะอย่างละฝั่งดีกว่าอย่างน้อยฮะตายตัวหนึ่งมันยังมีอีกตัวหนึ่งฮะที่น่าจะช่วยสู้ได้นะครับอ่ะเละแล้วตอนนี้คือล้นมากเลย <laughs> และในรอบนี้ครับเฮอร์มิเจอร์ฮะอยู่ทางซ้ายมือครับ Syndra เห็นทางขวาโล่งเลยโยนทางซ้ายมือเรียบร้อยฮะเฮอร์มิเจอร์ตายไปน่าจะจบเป็นที่ร้อยนะฮะคือฝั่งเขาไม่มี damage ละเวลคอร์ดฝั่งเราก็2ดาวฮะฝั่งเขาใช้เป็นนิดาลี่ซึ่ง item นี้ไม่ค่อยเพิ่ม damage เท่าไหร่ฮะมีแต่ความถึกนะครับน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรฮะตอนนี้คือสบายละข้างหน้าเราก็โคตรหนาเอท็อกก็ไม่ตายลีโอน่าก็ยืนยาวๆเวลคอร์ดก็ยิงไปทางซ้ายมือก็มี Syndra ผมว่ายังไงก็น่าจะชนะฮะแนวหน้ายังไม่ตายเลยโคตรถึกเลยนะฮะซึ่ง Syndra รอบนี้ครับปาแบบเพลินๆปาแบบมันๆ damage คือโอ้โห 18,000 ก็จบไปที่เรียบร้อยฮะ หลังๆลนไปหน่อย จริงๆว่าจะไปก้าวบรรเทานั่นแหละฮะ เอา buff เกราะป้องกันกับพลังเวทนั่นแหละ ซึ่งจริงๆก็น่าจะใส่ร่างทรงมาสักขั้นหนึ่งนะฮะ ก็เอามาแทนลักก็ได้นะ แต่ผมก็กลัวๆว่า damage จะรุนแรงก็เลยเอาเกราะลักนี่มากัน skill ของเฮอร์มินิเจอร์นะ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย <laughs> อ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะ ไม่ว่าคุณจะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะ ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ